สวัสดีครับ ชาววันเสาร์นะครับ มาดูกันครับว่าหลังดาวเสาร์ย้ายนะครับ สองปีครึ่งจากนี้ครับ คุณจะต้องเตรียมตัวนะครับ รับกับสิ่งใดหรือจะมีสิ่งใดเข้ามาในพลังงานของตัวคุณบ้างนะครับ ดาวเสาร์นะครับ ย้ายจากราศีมังกรเนี่ยไปในราศีกุมก็จะใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณ สอง ปีครึ่งนะครับ ก็ย้ายแล้วนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นของชาววันเสาร์นะครับ ก็คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไพ่ดึงราศีขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูพลังงานว่ามีของชาวราศีไหนบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในราศีที่ขึ้นมาเนี่ย คุณก็ดูได้นะครับ ลองมาดูกัน หลังดาวเสาร์ย้ายนะครับ ชาววันเสาร์เนี่ย จะมีสิ่งใดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ คุณอยู่ในราศีลีโอใช่ครับ ความสำเร็จครับ ชื่อเสียงครับ ชีวิตที่สดใสนะครับ กำลังเติบโตกำลังเบ่งบานนะครับ สำหรับคุณก็ได้ ราศีสิงห์ ราศีเมษครับ work to your feeling ครับ ราศีเมษนะครับ วันเสาร์นะครับ ธาตุไฟขึ้นมานะครับ เยอะมากๆ เป็นความสำเร็จเกิดขึ้นมา แล้วก็เป็น Virgo ครับ ราศีกัน คุณอาจจะอยู่ในชาวธาตุไฟครับ หรือชาวธาตุดินนะครับ ชาวธาตุไฟก็ เมษสิงห์ธนูนะครับ ธาตุดินก็มังกรกันพฤษภนะครับ Take inspire action นะครับ หลายๆคนครับ ชาววันเสาร์เนี่ย อิทธิพลของดาวเสาร์โยกย้ายตรงนี้ ในอิทธิพลที่ดีส่งผลต่อคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะครับ คุณมีไฟในตัวเองแล้ว คุณอยากกระทำหรือสร้างชีวิตบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณกำลังท้าทายตัวเอง go for it อะครับ มันเหมือนเป็นแบบลุยเลย ทำเลยนะครับ ใน ใน ในสิ่งที่คุณอยากจะทำที่มันเป็นสิ่งดีๆต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจหรือในความสัมพันธ์ต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปจีบใครนะครับ หรือคุณชอบใครอ่ะ มันก็อาจจะบอกได้ว่านะครับ ก็ลอง ลองเสี่ยงดูนะครับ มัน มันเป็นคำว่าลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าหลายๆคนครับ ชาววันเสาร์เนี่ย มัน มันคือ บางอย่างที่คุณกำลังจะทำนะครับ มัน มัน มันสร้างการเจริญเติบโตให้กับตัวคุณแล้วเนี่ย มันยังเป็นการสร้าง แรงบันดาลใจนะครับ หรือสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วยครับ ชาววันเสาร์ครับ ดาวเสาร์โยกย้าย ดาวเสาร์เคลื่อนย้ายนะครับ ตรงนี้ส่งผลอะไรต่อตัวคุณบ้างนะครับ Galactic Healer ครับ Move forward with an open mind นะครับ นี่เลยต้องบอกเลย Galactic Healer นะครับ คือเป็น energy ของ อีกพลังงานหนึ่งนะครับ เป็น energy ของ เอ่อ เขาเรียกว่า ตัวคุณก็ได้ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่กำลังเติบโตครับ Move forward and open mind เนี่ย คือเหมือนชีวิตของคุณกำลังไปข้างหน้าพร้อมกับการที่คุณเปิดมุมมอง เปิดโลกทัศน์ เปิดวิสัยทัศน์ของตัวคุณ คือพลังงานของคุณกำลังสั่นสะเทือนเห็นไหมครับ เป็นคลื่นความถี่ต่างๆที่ออกมาจากตัวคุณนะครับ คลื่นพลังงานดีๆ ก็จะไปดึงดูดกับสิ่งดีๆที่เข้ามา คุณอาจจะดึงดูดกับหน้าที่ความรับผิดชอบ คุณอาจจะดึงดูดกับงานที่เยอะมากขึ้น มีในช่วง สอง ปีครึ่งเนี่ย ทำงาน ทำงาน ทำงานอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจ ความอดทนของคุณจะเห็นผลเป็นการเติบโตเจริญงอกงามใน ในชีวิตของคุณหรือในงานของคุณนั่นเองนะครับ สิ่งดีๆนะครับ หรืออะไรที่จะเข้ามาหาคุณบ้างครับ ชาววันเสาร์นะครับ ในอีก สอง ปีครึ่งนี้นะครับ เนี่ยครับ Six of Wands เห็นไหมครับ เป็นไพ่ของความสำเร็จนะครับ เป็นไพ่เหมือนคุณมีสง่าราศี มีบารมีนะครับ มีชื่อเสียงครับ มีเงินทองครับ มีคน เอ่อ เขาเรียกว่าเห็นคุณนะครับ ในสิ่งที่คุณทำ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นครับ แต่อีก สอง ปีครึ่งครับ คุณจะเห็นถึงผลลัพธ์ของธุรกิจของคุณ เห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ Death and Rebirth ครับ การเปลี่ยนแปลงครับ การจบบางสิ่งบางอย่างนะครับ ความรักครับ Nine of Cups ครับ เนี่ยครับ เหมือนผมบอกไปเลยนะครับ คือคุณอาจจะไปจีบใคร หรือคุณอาจจะไปชอบใคร แล้วคุณอาจจะไปแบบเดินเข้าไปหาเขา มอบบางสิ่งบางอย่างให้เขา มอบดอกไม้ให้เขาอะครับ หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณของคนโสดที่จะมีข่าวดีของคู่ หรือมีคนมาชอบคุณ The Magician ครับ skill ทักษะความสามารถทั้งหมดของคุณ เวทมนต์ในตัวคุณครับ ไอเดียนะครับ การกระทำการ action ครับ ทุกๆมิติของตัวคุณจะดึงดูดกับโชคลาภความสำเร็จหรือโอกาสที่เข้ามา ผมรู้สึกว่าสำหรับชาววันเสาร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับ ใน ใน ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะครับ Empress ครับ บางคนเป็นสัญญาณข่าวดีของ ลูกครับ การแต่งงานครับ สัญญาณของชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นครับ สัญญาณของความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ครับ ในชีวิตของคุณกำลังเข้ามานะครับ หรืออาจจะเป็นสัญญาณของความรักครับ ในตัวเองที่เพิ่มขึ้น เมื่อความรักในตัวคุณเพิ่มขึ้นครับ คุณก็เหมือนเป็นคลื่นดีๆออกมาครับ ที่มันทำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะครับ Four of Swords ครับ บางสิ่งบางอย่างมันจะจบลงนะครับ Six of Swords เนี่ย ในช่วงของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์ครับแน่นอนว่ามันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอิทธิพลของดวงดาวต่างๆส่งผลต่อเราโดยตรงอยู่แล้วนะครับมันก็ส่งผลต่อบางคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างและจักรวาลก็จะส่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาให้กับคุณคือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือการที่คุณอาจจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างความรักบางคนไปต่อไม่ได้ต้องจบลงแต่มันมีคนใหม่ที่รอคุณอยู่งานที่ไปต่อไม่ได้ละนะครับหรือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วในในงานบางสิ่งบางอย่างคุณก็อาจจะจบลงนะครับแล้วไปเริ่มต้นทำธุรกิจหรือกิจการบางอย่างของตัวคุณหรือใครที่ทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่ามันมันติดมันขัดหรือต่างๆคุณอาจจะไม่ได้ล้มเลิกธุรกิจครับแต่คุณอาจจะปรับกระบวนการบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันไปต่อได้มันมันคือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะประมาณนี้ที่เกิดขึ้นสำหรับคุณ ในอีกสองปีข้างหน้าครับใครที่เป็นลักษณะของ healer นะครับ healing นะครับหรือคนที่แบบเป็น star seed ครับหรือ light worker ที่ทำงานเกี่ยวกับการส่งพลังงานดีๆสั่นสะเทือนพลังงานดีๆเนี่ยต้องบอกว่าได้รับความโดดเด่นมากขึ้นในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็ตามครับที่เกี่ยวกับเนี่ยการสร้างคลื่นความถี่การสั่นสะเทือน หรือไปปลุกจิตวิญญาณของคนอื่นต่างๆเหล่านี้ มันอาจจะโดดเด่นสำหรับคุณมากๆมันเหมือนคุณเปล่งประกายศักยภาพความสามารถของตัวคุณออกมา หรือแม้แต่ใครที่ทำธุรกิจนะครับ หรือตัวคุณเนี่ยมันดูมันดูโดดเด่นนะครับมันดูเหมือนมีสนามพลังงานแม่เหล็กดีๆมากๆนะครับออร่าของคนที่ จะร่ำรวยอะครับเข้ามาหาตัวคุณนะครับออร่าของคนที่จะไม่โสดแล้วเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณนะครับหรือบางคนนะครับตรงนี้วัยเกษียณบางคนก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาของการที่แบบ พักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือลองหางานใหม่ๆนะครับในวัยเกษียณเนี่ยที่จะทำนะครับก็มันอาจจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ก็ได้ต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับที่ส่งผลดีต่อชีวิตของคุณมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเพราะว่าผมรู้สึกว่าคุณจะเจ๋งจะเก่งนะครับจะเห็นถึง ผลกำไรนะครับหรือบางคนอาจจะเห็นถึงแบบ เฮ้ยกฎแรงดึงดูดมันได้ผลแล้วนะนะครับสิ่งที่คุณฝึกมานะครับในเรื่องราวของการดูอารมณ์ดูความคิดนะครับหรือการฝึกกฎแรงดึงดูดมาเนี่ยสองปีครึ่งจากนี้ครับมันเริ่มเห็นผลกฎแรงดึงดูดมันไม่ได้เห็นผลเลยนะครับในวันแรกที่คุณฝึกนะครับผมฝึกมาประมาณสามปีแล้วนะครับเออมันก็ค่อยๆเห็นผลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับกฎแรงดึงดูดทำงานกับจิตของเรานะครับหรือพลังจิตของเรานั่นเอง ลองมาดูกันนะครับว่า จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับจากการโยกย้ายการเคลื่อนย้ายนะครับของดาวเสาร์นี้สำหรับชาววันเสาร์ Serendipity ครับชิลๆสบายๆนะครับเหมือนคุณเนี่ย ได้ไหลไปตามเสียงเรียกของจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ Go to distance ผมไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะไปถึงเป้าหมายบางอย่าง มันมีคำว่า ความเกื้อกูลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมา มันมีคำว่าการแบ่งปันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมา มันมีคำว่าการวางแผนไปถึงเป้าหมายของตัวคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย go for it ครับ เหมือนเสือเอ่อเหมือนเสือชีต้านะครับ ที่กำลังแบบติดสปีดวิ่งไปครับ ยังเอ่อไปยังเสาธงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งดีๆ หรือการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางที่ดีสำหรับชาววันเสาร์นี้ก็ได้ อิทธิพลตรงนี้ครับ ถ้าคุณไม่อยากปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่อยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างก็ไม่เป็นไรครับ แต่คุณก็จะได้รับอะไรเดิมๆเข้ามา ถ้าคุณอยากจะมีสิ่งที่ดีขึ้นเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณอาจจะต้องเริ่มจากตัวคุณ การกระทำของคุณนั่นเองนะครับ บางอย่างที่มันไม่ได้บริการชีวิตของคุณแล้วนะครับ หรือมันต้องทิ้งไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้องทิ้งครับ เพื่อให้มันมีพลังงานใหม่ๆเข้ามา คุณอยากจะมีสิ่งใหม่ๆ อยากจะมีสิ่งดีๆ แต่พลังงานของตัวคุณเป็นมลพิษอยู่เลยครับ จักรวาลนะครับ ที่ส่งพลังงานดีๆมา มันไม่มีช่องว่างให้ใส่แล้วครับ ดังนั้นทำไมเราถึงต้อง release บางอย่างไป ทำไมเราถึงต้องลบบางอย่างไป ทำไมเราถึงต้องออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง ทำไมเราถึงต้องเอ่อมีพื้นที่ว่างนะครับ เพื่อที่จะได้สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาเติมเต็ม เติมเต็ม เติมเต็มนะครับ นั่นเองก็อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณลุยเต็มที่ ความสม่ำเสมอนะครับ ในการทำงาน หรือในการใช้ชีวิตของคุณในคลื่นที่ดีพลังงานดีๆเนี่ยก็จะส่งผลดีๆต่อตัวคุณนะครับสำหรับชาววันเสาร์ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ